สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นปั้นดินน้ำมันนะครับ ด้วย ดินมัมมี่นะครับ ปั้นเป็นพระพิราพนะฮะอันแรกเราก็ปั้นทรงกระบอกให้ได้มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ diameter อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วความสูงก็ สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็มีฝาปิดด้านบนนะฮะเป็นลักษณะ โดมครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ diameter ก็ประมาณ สองจุดห้า นิ้วเช่นกันนะครับ อันนี้เราจะทำตัวกระบังนะครับ ที่จะสังเกตอยู่เห็นจากแบบนะฮะ ในแบบพระพิราพเนี่ยจะมีกระบังหน้าด้วยนะครับ เราก็ copy นะครับ แบบกระบังหน้าลงไปในแผ่นดินเลยนะฮะ ให้มีความกว้างยาวเท่ากับแบบที่เราสเก็ตเอาไว้นะฮะ แล้วก็ลองดูว่าโอเคด้านข้างมันยาวเท่าไหร่ แล้วก็ดึงออกมาให้ยืดออกมานิดนึงนะครับ ให้บริเวณที่มันสัมผัสกับด้านข้างเนี่ยยาวเท่าที่ส่วนนะครับ ปกติมันจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จอหนูนะฮะ แล้วเราก็ดูว่าโอเคลงตัวไหมนะฮะ มีสันฐานของกระบัง หน้าผากเนี่ยยื่นออกมารับกระบังเท่าไหร่นะฮะ เพราะปกติเวลาเราทำเนี่ยตัวหน้าผากจะยื่นออกมารับกระบังนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการดัดนะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะ ทำหน้าผากยื่นออกมาโดยการใช้เหล็กดัมเบลดันขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับผมเราก็ลองดูกันว่าโอเค ในขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ที่เห็นนะฮะ เราก็ค่อยบีบนะครับให้บางๆนะครับ และยืดนิดนึงให้มันความยาวได้พอดีต้องการนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของเอ่อ ทรงกระบอกใบนี้นะครับผมนะฮะ นี้ เราก็กดเข้าไปลองดูเอ๊ะถ้าไม่ได้ถ้าพอเราได้ที่ที่ต้องการแล้วเราก็ลอง ลากเส้นนะฮะโดยใช้เอ่อ เอ่อเข็มหรือแท่งเหล็กอะไรก็ได้นะครับ วาดเป็นเส้นตาม แบบที่เรานั่นไปปุ๊บนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาการทำการเอ่อ ดันจากด้านในกันนะฮะ อันนี้เรามาร์คครึ่งก่อนนะฮะ ให้เป็นตำแหน่งที่เราต้องการกึ่งกลางใบหน้าผากนะครับผม อันนี้ห่างลงมาจากด้านบนประมาณ สองนิ้ว สองมิลนะฮะ แล้วก็ลองเช็คดูโอเคตรงไหม ถ้าตรงก็เราก็ค่อยๆมาร์คเส้นเลยนะครับ วาดเอาไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็วาดไปนะฮะ พอเราทำไปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะดันเข้ามานะฮะ ดันโดยการใช้เหล็กคลึงนะครับ ดันด้านใน นะฮะ ให้มันมีโค้ง เอ่อ มีเนื้อยื่นออกมารับกระบังนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะไม่มีการ เอ่อ ตัดดินเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นการพอกดินขึ้นมา เป็นหน้าผากเล็กๆ เพื่อจะรับกระบังใบนี้นะฮะ ก็ค่อยๆดูว่าโอเคเราใช้ดัมเบลอันเล็กอันใหญ่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ค่อยๆสกัดดึงดันขึ้นมานะฮะ ใช้เหล็กคลึงกดเพื่อให้มันเกิดระนาบจริงๆ เวลารองรับไอ้ตัวกระบังเนี่ยนะครับ มันจะได้เนียนนะครับผม เหล็กคลึงอันนี้เขาทำมาจากสแตนเลสนะครับอาจจะเป็นเหล็ก สองหุนหุนครึ่งอะไรแล้วแต่นะครับที่หาได้นะฮะถ้าไม่ได้เราก็ไปสั่งกลึงเอานะครับเป็นสแตนเลสความยาวประมาณสัก เอ่อ เจ็ดนิ้วอะไรนะฮะแปดนิ้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ด้านหนึ่งจะต้องเป็นหัวมนนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นทรงลักษณะเหมือนดอกบัวตูมนะฮะเพื่อให้ต้องการเวลาเราคลึงอะไรเงี้ยจะได้มีการเข้าไปซอกเล็กๆได้นะครับผมอ่ะ อันนี้ฮะ ใช้ความสามารถพิเศษในการที่เราทำพวกดอกไม้ดินปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหมุนดินขึ้นไปเขาเรียกคลึงนะฮะคลึงดินนะฮะ ให้เรียบนะครับอันนี้จะใช้ดัมเบลดันด้านในนะฮะ ดัมเบลอันนี้ก็เป็นดัมเบลที่สำหรับสำหรับงานปั้นโดยเฉพาะเหมือนกันนะฮะ จะมีความแข็งแรงเพราะเป็นสแตนเลสเดด้าเป็นพลาสติกเวลาจะจับก็ไม่รู้สึก บาดเจ็บอะไรเพราะมันมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะครับผม วันนี้จะใช้เหล็กคลึงค่อยๆกดนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ให้มันเนียนที่สุดนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็เอามาเชื่อมติดกันนะครับอาจจะใช้ความร้อนนิดนึงนะใช้ไดร์ร้อนเป่าให้มันติดกันเวลานั้นอาจจะใช้มีการกดจุดให้มันเป็น texture นิดนึงนะครับเพื่อมันเป็นสุญญากาศและดูดกันได้นะครับผม แล้วก็โอเคติดตั้งให้เรียบร้อยเป็นทรงที่สวยงามนะครับเป็นกระบัง เห็นไหมฮะนี่ เอาไดร์เป่านิดนึงนะครับให้มัน มีความร้อนตัวที่จะ texture มันจะติดกันเนาะ ความร้อนมันดูดดินกันเข้าไปนะฮะจะได้แข็งแรงเวลาเราไปทำพิมพ์อะไรเงี้ยฮะ จะได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราใช้เหล็กขึงค่อยๆเจาะเป็นรูเล็กๆนะครับผม นะฮะเพื่อผิวสัมผัสเวลาเขาดูดกันนะมันจะได้แน่นขึ้นไปนะครับ เนี่ยฮะค่อยๆดูแล้วก็ค่อยทำไปนะครับผมนะ หลังจากนี้เราก็ค่อยๆกดให้มันเกิด texture นะครับ แล้วก็กด texture ให้มีสองด้านเลยนะ เป็นการใช้ รูพุนฟองอากาศเล็กๆนี่ฮะเดี๋ยวเราเอาความร้อนไดเป่าจะเกิดสุญญากาศแล้วมันก็จะดูดกันนะฮะ ในในขณะเดียวกันเราก็ต้องใช้ความร้อนมันละลายดินเพื่อให้มันเชื่อมติดกันด้วยในตัวนะครับผม เป็นลักษณะของการที่คุณสมบัติพิเศษของดินน้ำมันนะฮะซึ่งมันอันนี้เป็นดินน้ำมันที่ผสมแว็กซ์ มันจะมีทิ้งไว้แป๊บๆหนึ่งนะครับมันจะเกิด การละลายตัวได้จากความร้อนแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีมันก็จะเริ่มแข็งตัวนะฮะ มันจะมีความแข็งแรงพอที่จะเอาไปทำแม่พิมพ์อะไรได้นะครับ ไม่บุบสลายง่าย นะครับ อันนี้เราก็ใช้เหล็กคลึงกลึงให้มันเข้ารูปเข้าทรงกันนะครับผมนะ เป็นกระบังเล็กๆนะครับผม ช่วงไหนมีปัญหาอะไรเราก็ค่อยๆกลึงเข้าไปนะครับ เก็บงานให้เนียบเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะทำแม่พิมพ์เป็นซิลิโคนแล้วก็หล่อ เหวี่ยงออกมาเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับให้ในกลวงแล้วก็เอามาปะกระดาษสาอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็ ใช้บอทนี่เคลือบนะครับโดยการทาผสมน้ำแล้วก็ทาบางๆแล้วขัด นะฮะแต่ก่อนนั้นเราก็ต้องปะกระดาษสานิดนึงก่อนปะกระดาษสาประมาณห้าชั้นเนาะด้านนอก กระดาษสาที่เราใช้ก็เป็นกระดาษสาบางๆที่สุดนะอันนี้ผมใช้กระดาษสาญี่ปุ่นนะครับมันบางมาก เอาปะก็ฉีกให้ประมาณเอ่อประมาณสักสองตารางเซนหรือว่า หนึ่งจุดห้า ตารางเซนนะครับ โดยการฉีกนะครับไม่ใช้กรรไกรการตัดเพราะกรรไกรตัดเนี่ยมันจะเป็นรอยขอบนะฮะถ้าเราฉีกมันจะไม่เป็นรอยนะฮะ แล้วเราก็ทากาวผสมน้ำแล้วก็ทาไปแล้วก็ติดไปห้าชั้นด้านในสองชั้นนะครับผม อ่ะขณะนี้เราก็กำลังอยู่ที่การติดกระบังนะครับให้มันเนียนให้มันกริบเลยนะฮะทีนี้ใช้เหล็กคลึงลูดขึ้นมาลูดขึ้นลูดลงให้มันลักษณะเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม หน้าผากเขาจะโหนกนูนนิดนึงนะครับเพื่อให้ รับกับกระบังที่จะต้องมีลายดินขึ้นมาอันนี้เราจะต้องติดลายอีกเพราะนั้นก็ต้องมีขอบให้มันนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้รับกัน อันนี้เราก็จะมาติดคิ้วนะฮะคิ้วเราก็เป็นลักษณะเหมือนกับซีร็อกซ์ก๊อปปี้มานะครับดินแล้วก็แปะบนดินให้มีความหนาของดินประมาณสัก ห้ามิลก่อนนะครับแล้วเราก็สไลด์จุดไหนที่มันหนาเราก็เราก็สไลด์ให้บางนะครับเห็นไหมด้านล่างเขาจะบาง เพื่อต้องการที่จะนั้นเราก็แต่งขอบให้มันคม นะครับ เวลาเราตัดดินที่มันเป็น รูปทรงอย่างเงี้ยฮะเราใช้คัตเตอร์เล็กๆหรือเกรียงอะไรก็ได้นะครับสับดินลงไปนะฮะ ให้มันบางแล้วก็ให้มีความคลื่นคลื่นต่างๆนี่ฮะเราไม่สามารถจะใช้เลื่อยฉลุได้นะมันจะย่นยู่เลยนะฮะเราใช้วิธีสับลงไปนะครับ เป็นเกรียงเล็กๆค่อยๆสับใจเย็นๆนะฮะซ้ายขวาสับลงไป นี่ก็ดึง เนื่องจากคิ้วของพระพิราพนะครับเอ่อซึ่งเป็นคิ้วลักษณะอย่างนี้นะฮะตาจระเข้ก็จริงแต่ว่าคิ้วท่านมีความพลิกพลิ้วเหมือนผ้านะฮะที่โบกสะบัดเพราะฉะนั้นต้องเอา character ตัวนี้มาใช้นิดนึงนะครับเวลาเราทำงานก็ แบ่งเป็นสามช่วงนะครับเป็นของคิ้วกระดกขึ้นกระดกลงอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงที่ยกขึ้นยกลงด้วยแล้วก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดนึงนะครับ ให้งานออกมามันประณีตขึ้นแล้วก็เก็บซ้ายขวาให้เท่ากันนะฮะ นี่ก็เป็นการแต่งช่องต่างให้มันลงตัวจริงๆนะครับเพราะว่า เราทำเราก็ทำต้นแบบให้มันเนียบไปเลยนะฮะค่อยๆทำใช้เวลานิดนึงนะครับผม ตั้งใจทำ อันนี้เราก็พอนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ลองมาติดจมูกดูนะฮะปั้นกลมกลมๆนะครับ ลักษณะของดินก็ความกว้างเท่ากับต้นแบบที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ฮะเพราะฉะนั้นงานสร้างงานพวกนี้เราต้องมีแบบนะครับสเก็ตขึ้นมาก่อนนะครับด้านข้างด้านหน้านะฮะ บางทีคนสเก็ตไม่เก่งก็อาจจะใช้วิธีการหารูปภาพนะครับ จากอินเทอร์เน็ตอะไรบ้างนะฮะแล้วก็เอามาใช้ Procreate หรืออะไรเนี้ย มาเขียนเส้นขึ้นมานะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลองทำทีละจุดทีละจุดขึ้นมานะครับผมนะ อันนี้เวลาเขาเราเชื่อมติดกันเราก็ต้องใช้ความร้อนนะครับแล้วก็ทำให้มัน texture นิดนึง ค่อยๆกดลงไปให้มันติดนะครับ จมูกอันนี้จริงๆแล้วมันค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวเราก็ต้องมีการตัดทอนทีหลังนะครับผม ตำแหน่งจมูกก็ประมาณครึ่งหนึ่งของใบหน้านะฮะ แล้วก็ทำปีกจมูกให้เรียบร้อยนั่นนะครับ เวลาเราวัดก็เช็คจากจากรูปด้านข้างนะครับว่าเอ๊ะจมูกยื่นพอไหม เอ่อยื่นน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ อันนี้พอเราได้เซตตั้งศูนย์ให้ให้ตรงก่อนนะครับผม จริงๆจมูกมันต้องตรงกึ่งกลางใบหน้าจริงๆนะครับ ความวัดความยาวเท่าไหร่แล้วก็อยู่ที่ center นะครับ อันนี้เราก็ใช้เหล็กคลึงค่อยๆกดให้มันแนบลงไปนะฮะ เวลาเราทำบางทีไอ้กลมๆเนี่ยค่อนข้างจะมีผิวสัมผัสน้อยนะครับ เราก็ต้องมีการดันลงไป ให้มันติดโดยใช้ความร้อนบ้าง ใช้เหล็กคลึงก็คลึงรอบๆบ้างนะครับ อันนี้เราก็กวาดให้มันเนียนแหละนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเสริมกลมๆอีกสองข้างเป็นปีกจมูกนะครับผม แล้วก็วางดูนะฮะว่าโอเค ได้ไหมจัดการให้เรียบร้อยตามแบบนะครับ จริงๆอันนี้พระพิราพก็จะมีคล้ายๆนอนะฮะระหว่างคิ้ว นะฮะกับจมูกด้านบนด้วยนะครับก็ต้องเสริมลงกลมๆไปเป็นคล้ายๆนอขึ้นไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้ความสวยงาม หน้าของเอ่อพระพิราพเนี่ยจะเป็นทรงจาวตาลเนาะถ้าเคยเคยเคยกินลูกตาลที่มันยังไม่เฉาะนะฮะลักษณะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ว่าจะมีความเว้าความโค้งความอะไรอย่างนี้นะครับ ตามรูปนะครับแป้นๆนิดนึงอะไรเงี้ย ด้านล่างคางจะแหลมๆนิดนิดนึงนะครับผม ที่เราก็จะเติมเสริมจมูกด้านข้างปีกจมูกนะครับ ปีกจมูกก็ระวังนะครับ ถ้ามันเราวางไม่ดีมันจะเป็นจมูกปีกจมูกที่ห้อยลงมานะครับ แล้วก็เก็บอันนี้มันร่วงไปแล้วนะฮะหาลำบากเหมือนกันนะครับลองดู อันนี้พอเราเสร็จปุ๊บเราก็ทีนี้มาใส่ลูกตากับแว่นตานะฮะ เวลาเราติดแว่นตาก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือลอกแบบก่อนนะครับ เป็นลูกตา เป็นคิ้วเป็นอะไรเงี้ย โดยใช้ กระดาษซีล็อกเลยเงี้ย แล้วก็เขียนเป็นแบบ แล้วก็ใช้ตัวเกรียงเล็กๆ หรือว่าคัตเตอร์เล็กๆ ก็เจาะเจาะดินลงไปนะครับ ให้ความหนาประมาณสักมิลหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะแว่นตาตัวนี้ไม่หนามากนะครับ อาจจะถึงมิลครึ่งอะไรเงี้ยนะครับผม เราเช็คดูความสูงความอะไร เวลาเราทำงานพวกนี้เนื่องจากว่าพอคนเราอายุมากนะสายตาเอียงมันจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็อย่ามั่นใจมาก ต้องเช็คตลอดเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยหมุนให้ทั่วๆเลยนะฮะสายตาเรา บางทีก็เชื่อถือไม่ได้นะ ด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำนะครับอันนั้นก็พยายามรีเช็คตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราจะต้องทำต้นแบบเก็บไว้นานมันจะฟ้องงานเราว่าเราเป็นคนไม่ตั้งใจขนาดไหนนะฮะก็คอยเช็คให้ละเอียดความสูงตาซ้ายขวาเห็นไหมฮะอันนี้ในนี้มันก็อาจจะมี ช่วงด้านขวาสูง ด้านขวาสูงกว่าด้านซ้ายอะไรเงี้ยเราก็ปรับไปเรื่อย อันนี้นะครับผมนะ เราก็เก็บลูกตาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวแว่นตาขอบด้านตาล่างเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีนะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเขียนขึ้นไปชนเฉยๆนะฮะ เราก็ไม่ต้องทำเป็นขอบขึ้นมาให้เห็นชัดนะครับผม อันนี้ก็ ปีกจมูกนะครับ เก็บปีกจมูกนานมากนะครับกว่าจะให้เข้าท่านะครับเพราะว่า ดูมันง่ายนะจริงๆอ่ะเล็กนิดเดียวแต่ว่า ความละเอียดออของมันก็คือว่า สูงต่ำอะฮะถ้าเราสูงเกินไปมันไม่สวยนะฮะ ต่ำเกินไปก็ไม่สวยนะครับผม จังหวะดีๆนะครับ อันนี้ก็เช็คขอบตาแว่นตาที่เราใส่นะครับจริงๆก็คือตัว ขอบลูกตานะฮะมันจะมีความสูงด้วยนะครับ มีความพลิกพลิ้วเหมือนผ้าที่ล้อกับข้างบนด้วยนะครับเวลาทำเนาะ ต้องเช็คละเอียดนะครับอันนี้ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเอ่อเอ่อเป็นเครานะฮะแล้วก็ซีล็อกเหมือนกันมาแล้วมาปะนะครับเอาปะเสร็จแล้วเราก็ซีล็อกปากมุมปากมาแปะอีกเหมือนเดิมนะครับลักษณะงานก็จะเป็นลักษณะล้อเลียนกันก็คือมันจะมีความหนาบางไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดูว่า ขอบด้านล่างของเขาเนี่ยมันจะบางประมาณไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะครับแต่ข้างบนนี่หนาประมาณสองมิลนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ความสูงต่ำแล้วก็ ช่วงที่เขาบุ๋มลงไปอะไรเงี้ยฮะ slope ลงไปก็ต้องเก็บรายละเอียดเป๊ะเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นทำเอ่อเป็นลักษณะของมาตรฐานของเขานะครับพระพิราพเนาะ ปากอันนี้จะเป็นปากที่เอ่อ ยิ้มนะครับแล้วก็จะมีเขี้ยวทู่นะฮะ แต่ลูกตานี้เป็นตานกนอหรือตาจระเข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเศร้าตรมมากเลยนะครับนะฮะ อันนี้เป็นพระพิราพนะครับท่านก็เป็น อาจจะถือว่าเป็นเทพยดาของความร่ำรวยอะไรเงี้ยที่เขาถือสากันนะครับว่าก็เป็นลักษณะของชื่อคล้องจองกับคำว่าโชคลาภอะไรเงี้ยครับพระพิราพเนี่ยเนาะ ท่านก็เอามาใช้จริงๆแล้วท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงนะครับนาฏลีลาทั้งหลายนะครับการแสดงท่านเป็นเป็น เป็นครูนะฮะเป็นครูเกี่ยวกับเรื่องการรำการไล่รำเพราะฉะนั้นเวลาไหว้ครูทุกปีของกรมศิลป์นะฮะก็จะมีพระพิราพส่งลงมานะครับแล้วก็ไล่รำนะครับ เหมือนกับมาประทานพรให้กับลูกศิษย์เหล่าลูกศิษย์ที่เป็นนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้นะครับ มีความโชคดีทำงานรุ่ร่วงแล้วก็ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะมาประทานพร นะครับในขณะเดียวกันคนที่เป็น นางรำอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะมีการรำถวายมืออะไรเงี้ยนะครับเป็นการตอบแทนไปนะครับผมโอเคอันนี้นี่ลักษณะรูปทรงนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ปากไปแล้วก็จบนะฮะ แล้วหลังก็อย่าลืมก็คือจะต้องมีการทำช่องหลังแล้วก็ผมก็เป็นลักษณะของเส้นของมวลกลมๆนะฮะติดด้านบนนะฮะ เราอาจจะทำบล็อกออกมาแล้วติดขึ้นไปอันนี้ด้านหลังเราทำเป็นช่องนะฮะก็จะมีการไล่จังหวะด้านบนและด้านล่างนะฮะ ด้านบนนี้ก็ทำเป็นลักษณะเหมือนหัวล้านไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอา ดินปั้นให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนผมนะครับแปะทีละจุดทีละจุดนะครับ ไล่จากกึ่งกลางเป็น center แล้วก็ไล่ไปซ้ายขวานะครับ อันนี้อันนี้เราเก็บมุมนะฮะให้มันคือขอบเวลาเราติดลายเนี่ยมันจะสวยมากนะฮะ ถ้าเราไม่ทำขอบไว้เนี่ยติดลายมันจะไม่สวยเท่าไหร่ ด้านหลังของของศีรษะเนี่ยมันจะแอ่นเข้านิดนึงนะครับเป็นเว้าเหมือนเอวนะฮะเหมือนเอวมนุษย์เข้าไป แต่อันนี้จะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องการให้มันมีช่องสำหรับเขียนลายนะครับเป็นลายกำมะลอลายอะไรเงี้ยนะครับเป็นลาย เอ่อลายกระหนกอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ โดยรอบเราก็จะเป็นลักษณะของการเก็บงานให้เนียนที่สุดนะครับ มันจะมีช้องด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ตีช้องด้านหลังขึ้นมาอีกนะครับเป็นเส้นกันนะครับ อันนี้เป็นขอบนะฮะขอบของผมด้านหลัง เห็นไหมฮะอันนี้ เขาจะมีช่วงล่างก็จะแอ่นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะอันนี้เราก็กาเอาว่าจะใช้อาวุธนิดนึงนะครับขออนุญาตทีอันนี้เป็นเป็นมีดนะครับที่ใช้ในครัวถนัดมือมากปกติถ้าเกิดแล้วนั้นเราก็จะใช้ คัตเตอร์อะไรก็ได้เนาะแต่อันนี้เป็นอุปกรณ์ใกล้มือเลยนะครับ เราปอกผลไม้ผลไม้เสร็จเราเก็บงานให้เรียบร้อยทำให้ความสะอาดแล้วก็มาใช้กันนะฮะ อันนี้ ทีนี้เราก็เห็นไหมฮะเติมเขี้ยวนะฮะมีเขี้ยวทู่นะครับพระพิราพเขี้ยวทู่ นะครับแล้วก็เติมเข่าเส้นขอบให้ครบนะฮะ นะครับอันนี้ เสร็จแล้วก็เอา มวยผมกลมๆมาติดนะฮะอันนี้ก็จะติดทีละอันทีละอันนะฮะ โอเคเราติดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคแล้ววันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ